สวัสดีครับพบกับเซลเล็กนะครับผมวันนี้จะพามาชมตัว Next Gen นะครับ XLT เกียร์ธรรมดาครับราคา 889,000 บาทครับอยู่ด้านหลังคันนี้เลยนะครับผม นี่แหละครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ170 แรงม้านะครับ405 นิวตันเมตรนะครับมาในชุดแต่งเท่ๆคันนี้เลยนะครับผมเริ่มจากส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้าเขาใส่เป็นชุดแต่งนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับผมทำตัวหนังสือ Ford สีแดงนะครับพื้นสีดำนะครับนี่ครับหล่อๆเลยพร้อมไฟ LED 3 จุดด้านบนนะครับผม นี่ครับส่วนตัวไฟหน้าครับก็เป็นไฟเดิมของเขาครับเป็นไฟตัว C นะครับ LED นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยไฟหน้าก็เป็นไฟ LED 3 ดวงนะครับ เสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟหน้าให้นะครับผมนี่ครับสีดำด้านไฟตัดหมอกครับตัวนี้ก็ยังเป็นไฟหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับผมเพราะว่าแต่ว่าในส่วนตัวนี้ก็คือที่เห็นติดข้างนึงก็คือเขาจะติดตามการ หักเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับถ้า หักเลี้ยวซ้ายก็จะติดด้านซ้ายนะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้มีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับผมในส่วนตัวห่วงลากด้านข้างนะครับนี่ด้านล่างนะครับก็มีห่วงลากจูงให้1ห่วงนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับผม มาดูตัวด้านข้างกันนะครับด้านข้างของเขานะครับเสริมหล่ออะไรบ้างนะครับผม ด้านข้างก็จะเสริมหล่อด้วยซุ้มล้อนะครับบดเงินนะครับ6นิ้วนะครับผมตัวนี้เนาะเด่นๆเลยมาพร้อมกับยางสวยๆครับแม็กยางก็เป็นแม็กของ OASIS นะครับตัวนี้เนาะ มาพร้อมกับยาง ของ Goodyear นะครับยางตัวนี้ก็255 65 R18 นะครับผมยางตัวนี้ครับนี่หล่อๆเลยนะครับผมส่วนตัวด้านข้างครับนี่ครับแก้มข้างของตัว XLT เขาก็จะมีเป็นรูปโครเมียมนะครับมีเขียนคำว่าตัวเทอร์โบไว้นะครับ นี่แล้วก็กระจกมองข้างครับบานใหญ่แล้วก็มีไฟเลี้ยวหัวกระจกด้วยนะครับผม ส่วนตัวราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มไปนะครับแล้วก็ ติดตั้งเฉพาะตัวกันสาดเบ้ารองมือจับพวกนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ก็ลายเด่นๆเลยนะครับผมในลาย Ranger นะครับมี Red Devil ไว้ด้วยนะครับมีสาวกของ Red Devil นะครับบันไดข้างก็ยังเป็นบันไดเดิมอยู่นะครับผม มาดูด้านท้ายกันนะครับส่วนของด้านท้ายก็ตัวนี้ก็เสริมหล่อด้วย นี่ครับ กระบะท้ายก็เป็นตัวดีไซน์ใหม่เลยนะครับมีกล้องนะครับโลโก้ตัวใหญ่นะครับมีกล้องถอยจอดให้แล้วนะครับผมนะแล้วก็มีไฟเบรกนะครับตรงกลางด้วยนะครับแล้วก็มีอักษรปั๊ม Ranger นะครับอยู่ตรง ด้านล่างของกระบะด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ไฟท้ายครับไฟท้ายของเราก็นี่ครับเป็นไฟฮาโลเจนนะครับดีไซน์ใหม่นะครับผมนี่แต่ยังเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับผม กันชนท้ายครับทำเป็นสี two-tone ครับทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำด้านนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็มีไฟ2ป้ายทะเบียนให้2ฝั่งนะครับผมแล้วก็จะมีตัวหนึ่งด้านข้างนะครับที่ ออกแบบมาใหม่นะครับสำหรับตัว บันไดข้างนะครับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ เวลาปีนนะครับขึ้นนะครับด้านข้างก็สามารถเก็บสัมภาระด้านข้างได้สะดวกสบายขึ้นหยิบของด้านข้างนี้ก็สบายขึ้นนะครับผม นี่ครับลองขึ้นด้านนี้นะครับนี่ เวลาเก็บของนะครับก็สะดวกสบายแข็งแรงครับทนทานนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูภายในของเขาอีกนิดนึงนะครับผมภายในของเขานะครับตัวรุ่น XLT นะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าสั่งทำเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำบุด้ายสีแดงนะครับผม นี่ครับข้างประตูครับมือจับก็ย้ายมาไว้ข้างตรงกลางบ้างนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ ฟังก์ชันนะครับปรับกระจกข้างก็จะย้ายมาไว้ตรงข้างประตูเหมือนกันนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกรถก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับผมในส่วนของตัว ช่องแอร์ครับช่องแอร์ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมดีไซน์สวยนะครับ นี่แล้วก็มีระบบไฟครับมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะครับผมสำหรับตัว XLT เนาะแล้วก็มี ฟังก์ชันนะครับหรี่แสงหน้าจอนะครับ dimming หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพิ่มแสงลดแสงได้ปรับความสูงต่ำของลูกไฟได้นะครับผมตัวนี้ครับส่วนตัวกุญแจครับก็เป็นกุญแจ แบบ push start แล้วนะครับผมเนาะตัวนี้เนาะ XLT รุ่นใหม่ปีนี้ครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ 100% นะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานพวงมาลัยก็ฝั่งด้านขวาก็จะมีส่วนของปรับจูนนะครับหน้าจอเซตหน้าจอของตัวรถต่างๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ ตั้งความเร็วล็อกความเร็วนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงมัลติมีเดียพวกนี้ได้นะครับผม ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับด้านหลังกระจกมองหลังนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีช่อง USB นะครับด้านหลังด้วยไว้สำหรับเสียบสายนะครับ ต่อกล้องหน้าพวกนี้ก็ไม่ต้องเดินสายแล้วนะครับผมในส่วนของตัวจอกลางครับจอกลางตัวนี้ก็เป็นจอรุ่นใหม่ครับขนาดใหญ่เลย10 นิ้วนะครับผมรองรับพวก Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับมีบลูทูธนะครับรองรับพวกแอป Ford Pass นะครับการใช้งานตัวนี้ก็คือสามารถดูคู่มืออะไรรายละเอียดต่างๆในจากในจอของตัวนี้ได้เลยนะครับผมแท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับสมาร์ทโฟนนะครับมีให้นะครับแล้วก็มีแบบใช้สายก็มีนะครับผม ส่วนตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นะครับผมนี่ครับ160แรงม้า405นิวตันเมตรนะครับเบาะก็เป็นเบาะตัวนี้คืออย่างที่ลูกค้าแจ้งทำเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับเพราะว่าปกติตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าที่มาให้นะครับสำหรับตัวรุ่น XLT นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับที่เพจของเซลเล็กนะครับเพจ Ford Ford by เซลเล็กนะครับหรือว่าเอาเบอร์โทรไป inbox มาคุยกันก็ได้นะครับเบอร์ 0807796759 นะครับสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยพี่เนาะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆกันนะครับฝากไว้กับรถหล่อๆคันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เข้าไปก็เข้าไม่ได้